อันนี้นะคะ9 6 0านะคะแม่แม่ท่านใดจะมอบผ้าข้าวต้มมัดนะคะแม่แจ้งได้เลยนะคะตอนนได้มาแล้วเค้าพันหกขาหน่ดัน

แมรัดาหคขอบคุณแม่รัดานะคะไมึ่งนามเดี๋ยวอนนขอลหเกขอลิเกด้วยครับ11,000มืนพนะคะตอนนี้นะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพั่อยหนึ่อะพ่อต้องยืมตานยืมเลยนะโอ้โึงกนน่ะยกตัว ถ้าเรมอปลาเป็นยังไงมอปลามอปลาเป็นยังไงเนี่ยต้องำม,มาแม่น,นันแม่น,นัน,นจะพิมพ์อะไรเขาเข้าไลฟ์เขาเข้าไลฟ์เขาจะให้พิมพ์ผ้าเขาต้องมัดหรอเขาเข้าไลฟ์ทำไมเวที

มีแต่พระที่ต้องการฉันเอกแล้วมีแต่พระทที่ต้องการ